วันนี้จะมาทำการ ตัดแต่ง ผักอีตู่ของเรา กำลังเริ่มมีดอกแล้วนะคะ ไม่ค่อยสวยเลย เพราะว่า ตอนที่น้องเหมียวทำเขาหักเสียหายเนาะ แล้วก็มดนะคะ มันมีรังมดอยู่ที่นี่ จะย้ายที่ก็ไม่รู้จะย้ายไปไหนเนาะ เนี่ยใบมันก็จะหงิกๆแบบนี้นะคะ ถ้ามีพวกมดแมลงมารบกวนรากนะ เขาจะเริ่มมีอาการใบหงิกนะคะ ดิน ดินมีปัญหา ไส้เดือนเยอะ อันนี้เป็นการสังเกตของเรานะ ที่เราปลูกมานะคะ แต่ถ้าเกิด เขาไม่มีอะไรมารบกวนเหมือนโหระพานะคะ เขานี้เราก็จะมาทำการตัดแต่งเนาะ ตัดเพื่อให้เขาแตกใหม่นะคะ แล้วเราจะเอากิ่งที่เราตัดเนี่ยไปปักชำเนาะ กินไม่หมดนะคะ กินไม่รู้จะไปทำเมนูอะไรกินดี เอาไปก็กินไม่หมด เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดแต่งเพื่อที่จะเอาไปปักชำ เจ้ายอดอ่อนไปปักชำ จริงๆอ่ะพ่อโย่งแกบอกไม่อยากให้ตัดเลย แกบอกปลูกเป็นไม้ประดับสวยๆแต่มันไม่ได้นะ พวก โหระพากะเพราพวกเนี้ย คือถ้าเขาแก่แล้วก็คือหมดเลยนะคะ ก็ รอวันตายอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะต่อยอดได้เลย ถ้าเด็ดอยู่บ่อยๆเขาจะแตก แต่ถ้าเด็ดบ่อยเกินไปก็ดับนะคะ ภาษาอีสานเรียกว่าดับแนว เด็ดบ่อยเกินไปนะ มันก็ ตายนะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ มันมันจะเริ่มไม่ไม่อาการไม่ดีแล้วเริ่มไม่สวยแล้วนะ แปลกนะ ไม่จะเป็นคนหนึ่งนะที่ปลูกโหระพากะเพราไม่ค่อยจะยืน เออโหระพาโหระพาเนี่ยข้ามปีนะสองปีก็ยังได้ แต่ไอ้ผักอีตู่แมงลักเนี่ย หรือกะเพราเนี่ยมักจะอยู่ไม่นาน มักจะชอบมีอาการหงิกๆแล้วก็เหลืองๆก็เป็นแบบนี้ หลังจากที่ตัดแต่งไปรอบนึงรอบที่สองมาไม่ค่อยจะได้กินนะคะ ถ้าถ้าต้นไหนรอดก็ถือว่าดี ถ้าต้นไหนไม่รอดก็ ก็ ต้องปลูกใหม่ แต่ละปีจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเอาไว้เก็บดอกก่อนนะ แล้วเราค่อยมาทำการตัดแต่ง เดี๋ยวเราจะมาตัดตัวนี้ก่อน โล่งเลยเนาะ ตัดเสร็จแล้วก็โล่งนะคะนี่ ตัวนี้ตัวนี้มันจะมีอาการใบหงิกใบงองแต่ที่แรกที่เราปลูกแล้วนะ ตัวนี้จะมีอาการเยอะมาก เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่นะคะ มด ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องมดนะ ก็คงจะโตสวยเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือมีปัญหาเหมือนกัน แม่เจ้าก็ถอนมาแล้วก็เอามาเสียบไว้ในในกระถางนี้ กระถางของมะเขือเนาะ เรามาฝากไว้กับต้นมะเขือนะคะ ก็ฟื้นขึ้นมาเนี่ย ตอนแรกเหมือนจะตายแล้วนะ โดนมดกัดรากนะคะ แล้วก็เอามาเสียบ เอามาปักชำเอาไว้ ก็ฟื้นขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็สามวันแล้วอะ ตอนแรกก็มีอาการแบบนี้นะคะ ใบแห้งใบเหลือง แล้วก็เหมือนจะตายพอดึงขึ้นมารากไม่มี โดนมดดำเนี่ย เนี่ยพวกมดดำ มดดำเนี่ยจริงๆอ่ะเขามีรังอยู่แล้วนะที่นี่ แต่เรามาปลูกผักทับที่เขานะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือรังมดนะ เนี่ยมันจะเป็นพวกรังมด เป็นที่อยู่ของมดอยู่แล้ว นี่ค่ะ จะให้ดู เป็นที่อยู่ของเจ้ามดอยู่แล้ว แต่ว่า เอ่อ เราเนี่ยนะคะ มาปลูกผักทับที่เขา ก็เลยทำให้มีปัญหาเนาะ นี่ เยอะเลยนะคะ ปัญหานี้ก็มีแค่ปัญหาอย่างเดียวนะคะ ปัญหาเกิดจากมดแล้วก็ไส้เดือนนะ ที่ผักของเราปลูกไม่ค่อยจะข้ามปีอะ ส่วนมากอะนะ ปกติอะเราปลูกมันได้กินหลายปีนะ พวกกะเพราโหระพาไม่ต้องปลูกปีต่อปีปลูกครั้งเดียวเนี่ย เก็บกินได้นานนะคะ แต่ว่าพอมาเจอปัญหามดเนี่ย ก็หมดเลย ทีนี้เราก็ปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ต่อยอดใหม่ทุกปีแหละ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเรามาทับที่เขานะคะ ที่อยู่นี้เป็นของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าเรามาปลูกผักบนพื้นที่ของเขา เขาก็อยากที่จะยึดพื้นที่เขาคืนนะเนาะ ก็ไม่เป็นไร อันนี้คือ อันนี้ภูมิใจมากนะ อันนี้เอามาจากซาอุดิอาระเบียนะคะ มะเขือพวง มะเขือพวง ตอนแรกเหมือนจะตายนะ เพราะว่าอยู่ในร่มนะคะ พอออกแดดก็ไม่ถึงกับแดดนะ เอาออกมาวางไว้ตรงนี้ ตรงโล่งๆเนี่ย เนี่ยค่ะ โตสูงเลย ตอนแรกเอามาก็ประมาณต้นเท่านี้ ประมาณต้นเล็กๆเนี่ยนะ ตอนนี้ก็คือโตสวยนะคะ กำลังจะมองหาพื้นที่ที่จะเอาลงปลูกอยู่นะ มะเขือพวงนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะเอาไปปักชำนะคะ น่าจะปักชำในพื้นที่ว่างๆพวกนี้นะคะ กระถางที่ว่างๆเนาะ นี่ก็เสียบไปเลยนะคะ เอาไม้นำร่องก่อน จิ้มจิ้ม นี่เนาะ เราก็มาปักชำ นี่ ผักอีตู่มาปักชำ แต่มันเป็นเหี่ยวๆเนาะ เราปักชำตอนเช้านะคะ จริงๆควรที่จะปักชำตอนเย็นนะ ดู เหี่ยว เพราะว่าตอนช่วงเช้าๆเนี่ย แดดส่องมาไม่ถึงแต่มันร้อนนะ ถ้าไม่รอดก็เสียดายเนาะ แล้วก็เรามาฝากใส่ในกระถางนี้ กระถางนี้ดูมด มันมีรูมดอ่ะ ผักบุ้งค่อยๆตายทีละต้นนะคะ นี่ ค่อยๆเหลืองตายทีละต้น คือมันเป็นที่ที่มดเขาอยู่อะเนาะ แล้วก็นี่ จริงๆสวยมากๆเลยนะ ต้นหอมของเรา แล้วก็มดมากัดรากนะ ค่อยๆตายทีละทีละต้นนะคะ แต่ก่อนมีเยอะมาก ตอนนี้ค่อยๆทยอยตายทีละต้นแล้วแหละ เสียดาย นี่เรามาปักชำเมื่อเช้า ขอให้รอดนะ ดูเหี่ยวๆเนาะ เพราะว่าเราปักชำตอนช่วงแดดนะคะ แดดส่องมาไม่ถึงแต่มันก็มีความร้อน